มาดิ <laughs> มาเยอะวะ
ตรง
นี่นี่
ข้างล่างข้างบน
Watch out!
มันมันมันมีเยอะมันมีเยอะ
ตรงไหน
เอ้า
เธอโยนอะไรปะ ไหน ตรงไหนอีกอะ อะ อ้าวเบอร์สามลูก
หมดละ โหลูกกระสุนแทบหมดอ่ะ
ได้ เก็บพูดได้ด้วยเหรอ
อืม
ได้ด้วยเหรอ
ได้เลย
มาผมได้ ถ้าฉันถามว่ามันอยู่ไหนก็ไม่ ไม่บอก
มันเป็นการเอาคิวไง เหมือนบอทอะ
เลข เครื่องเล่นฝั่งนู้น เฮ้ยอ้าว อยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Enemies ahead!
ขึ้นเขามานะเดี๋ยวผมขี่รถขึ้นเขา
มันวิ่งอยู่ ฮะ
จะวิ่งไปไหน
ใครจะวิ่งไปไหนมันอะหมวกแดงๆอะ มัน เหมือนมันจะไปเครื่องเล่นนะ
เอาค้าง
เหมือนมันมองเหมือนมันมองตัวเครื่องเล่น
ผมค้างสโมกให้หน่อย ใครยิงผมปะ
บอด ที่คนที่โรงเรียน ตัวที่อยู่โรงเรียนมีคุณสี่กับมีกอซ่าแล้วก็ ขับรถไปไหน
ชาร์จไอ้ตัวนี้ไป
ไปไหนล่ะ
ตัวไอ้เนี่ย
ตัวโรงเรียนเนาะ
ชาร์จโรงเรียนก็ได้นะ
โรงเรียนเนาะมาเร็ว
มันไปแล้วเพื่อนมันหนีไปแล้ว
ไม่หมดแล้วมันมีแค่สองตัว
มันอย่างมาไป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  นี่มันบิน
ใครบิน เฮ้ยอยู่บน เฮ้ย ซ้าย คนละที่
หาย
สโมกดิ แล้ว สโมกที่ซ้ายอ่ะ เฮ้ยข้างบนบ้านจะยิงไหมเนี่ย
คานมา
ต้องสโมกเยอะๆบนบ้านจะยิง
สโมกไปแล้ว
อ้ายหลังมา มันยิงเบอร์สองแล้วเนี่ย
Enemies ahead!
เอ้ยระเบิดปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สโมกอะห้าลูก
โหด ไม่มาดูเบอร์สาม
เรียบร้อย
ว่าจะซูมจะซูมไม่ทันไม่ทัน
มันไม่ได้เน็ตบอกแล้วว่าบนบนบ้าน
มันต้องไปในสโมกดิ
ในบนบ้านสองอยู่
มันไม่ได้
เฮ้ย ใครวะ
ลงลง
ผมไม่มียายา
ผมไม่มี
ว่าแต่
เอาเอาไปเอาไป
ในศพ
อยากได้คูณหกอ่ะ
วิ่งออกไปนึกว่าเข้ามาแล้ว หลังบ้าน
โดน
โดนเลยตาย
โดนเลดโซนนะ ปลดออกเกมอะลบเกมทิ้งอะ
วิ่งเข้าบ้านทำไมอ่ะ แล้วยิงได้
มันไม่กล้าโดนผมอ่ะ
เหรอ โอ้ยมันกระโดดแล้วมันกระโดด ทำไมเน็ตมันวาร์ปวะ เอาเอาเอา
ยอมไหม
แกบอกจะเหยียบมันไง มันนอนอยู่เหรอแกทำไมไม่เหยียบนะ
ตก